ทีนี้ในยุค 9 เป็นยุคของธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยตัวตำแหน่งทิศทางของเขาจะอยู่ทิศใต้ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของเราเป็นบ้านเป็นห้องคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ทิศใต้ต้องมีความเป็นสง่าราศี มีประตูมีหน้าต่างที่สามารถระบายอากาศได้ดี ถ้าเป็นห้องน้ำก็ต้องมีความสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอม ไม่มีความอับชื้น ถ้าคนที่มีความรู้ในวิชาฮวงจุ้ยในเชิงลึก ก็สามารถที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทิศใต้ได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีประตูหน้าต่างอยู่ในองศาที่มีความเป็นมงคล เป็นองศาที่ให้เกิดความก้าวหน้า ความแข็งแกร่ง ความสามารถในการแข่งขันพอพูดถึงว่าทิศใต้มันก็ค่อนข้างที่จะกินอาณาเขตกว้างขวาง ก็คืออาณาเขตทั้งหมดมี 45 องศา แต่ว่าทุกเส้นองศาไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมด มันจะมีองศาที่ให้ความก้าวหน้า แล้วก็มันมีองศาที่เกิดความถดถอย ดังนั้นในยุค 9 พูดกันเรื่องรายละเอียดฮวงจุ้ยจริงๆ องศาในทิศใต้ที่เกิดความถดถอยก็จะถดถอยรุนแรง องศาที่ให้เกิดความก้าวหน้า ก็จะให้เกิดความก้าวหน้าที่รุนแรงเช่นกัน ดังนั้นมันเป็นเรื่องรายละเอียดในเชิงลึก การมีประตูไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปในทิศใต้ ถ้าถูกองศามันจะให้ความสำเร็จที่รวดเร็วให้รายได้ที่มหาศาล แต่ถ้ามันเกิดองศาที่ถดถอย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเงินอย่างเดียว แต่มันจะได้เงินแต่มันก็จะต้องมีเรื่องที่เสียหายด้วยเช่นกันแต่ถ้าถามว่ารายละเอียดเชิงลึกอยากเสริมเรื่องเงินมากขึ้นอยากเสริมเรื่องความก้าวหน้า การเลื่อนตำแหน่งการขยับขยายมากขึ้น ตรงทิศใต้ต้องทำยังไง อันนี้มันจะเป็นรายละเอียดที่บ้านแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันแหละ ก็ต้องคำนวณกันเป็นหลังเป็นหลังไป ก็ต้องมีการจ้างซินแสจ้างผู้เชี่ยวชาญให้ทำงานในส่วนนี้ให้กับเราถ้าเราไม่มีความรู้ในเชิงลึกนั่นเอง